เเราต้องดูว่าครั้งที่สองก็คือเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้
นะจะผ่านหรือไม่ผ่านเดี๋ยวน่ะน่ากลัวแทนมากเพราะว่าน่ากลัวแทนกกต.มากถ้ากกต.ไม่ยกระดับ
อืม
นะเพราะว่าในการเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้เนี่ยคนเยอะนะ
ใช่ครับ
สองล้านกว่าแล้วบางที่ หกหมื่น กว่าคน
ครับ
นั้นอยากจะรู้ว่าถ้าเราใช้สูตรแบบเมื่อกี้
เออ
นะหนึ่งคูหาได้ร้อยกว่าคนคนหกหมื่นกว่าคนเนี่ย
ต้องใช้ ห้าร้อยคูหา
ต้องใช้กี่คูหา
อืม
เพราะว่าคุณอย่าไปนั่งคิดเอาว่าคนมาเลือกตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
แปดปีที่ผ่านมาทำให้ไม่มีคนที่มีประสบการณ์ทั้งในกระทรวงต่างประเทศที่แล้วมานะ
ครับ อืม
ทั้งในกกต.
ครับ
ที่จะมาทำงานนะแต่ในขณะเดียวกันตรงข้ามคือประชาชนเนี่ย
อืม
กระตือรือร้น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าเขามา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขามา เก้าสิบ นะ
ใช่ฮะ เพราะปีห้าสี่
ดังนั้นเนี่ย
ก็มา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เนี่ยยังไงยังไง
ใช่
บางคนคาดว่าไปถึง แปดสิบ อย่างน้อย
ใช่นะฮะเดี๋ยวว่าอาจจะ แปดสิบ เก้าสิบ ยกตัวอย่างเช่นเลือกตั้งต่างประเทศเนี่ยคน มากันหมดเลย
ครับผม
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น เดนมองว่ามันจะเป็นการทดสอบอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะเราก็เอาใจช่วยนะกกต.แต่เดนคาดว่า
ครับ
ไม่น่าจะไม่น่าจะผ่าน
ครับผม อ่า งั้นก็คือมีทั้งเรื่องการจัดการเรื่องเอกสารนะครับ ตอนนี้ต้องถามทางคุณสกุลทางพีเน็ตนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาตั้งแต่กกต.เริ่มดำเนินการจัดการมาตอนนี้ก็เดือนกว่าๆแล้ว ตั้งแต่รับสมัครวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ วันนี้ก็เดือนกว่าๆแล้วเนี่ย ดูแล้วน่าห่วงไหมครับเนี่ยกรรมการการเลือกตั้งซึ่งหน้าใหม่ทุกๆคนเลย
ครับคือคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดนี้เนี่ย บังเอิญว่าเป็นชุดที่มีเจ็ดคน
ครับ
ครั้งแรกนะฮะ แล้วก็ได้ตั้งคุณสมบัติไว้สูงมาก
ครับ
จนมีคำ ว่าขั้นเทพเอามาใช้กับชุดนี้นะฮะ
อ่า
คือจริงๆแล้วคณะกรรมการองค์กรอิสระเนี่ยทุกทุกแห่งต้อง ขั้นเทพทั้งนั้นแหละแต่เพียงแต่ว่าเวลาสรรหาไปสรรหามาเนี่ย
ใช่ครับ
ได้บุคลากรที่ เอ่อเรากำลังจะพูดถึงเนี่ยนะฮะในลักษณะไหน
อืม
ขั้นเทพหรือไม่
ครับ
ก็จะต้องพิสูจน์ด้วยผลงาน
อืม
บังเอิญว่าชุดแรกที่มีห้าคน จากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ย เราได้ขั้นเทพของแท้นะครับ
กกต.ชุดแรกที่จัดการเลือกตั้งปี
มันก็เลยเป็น
สี่สี่
ครับมันก็เลยเป็นความคาดหวังของชุดปัจจุบันว่า
ใช่ครับ
น่าจะดีกว่าชุดแรกนะฮะ
อืม